สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรกมลมานชัยสิริธัญญานะคะ คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ขอยินดีต้อนรับ นักศึกษาทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยและคณะศึกษาศาสตร์ของเรานะคะ คณะของเรานะคะเปิดสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เปิดรับทั้งนักศึกษาไทยและนักศึกษาต่างชาตินะคะ สำหรับปริญญาที่นักศึกษาเรียนในคณะของเรา มีทั้งปริญญาที่เป็นปริญญาทางวิชาชีพ หรือเรียกว่า professional degree และปริญญาทางวิชาการก็คือ academic degree นะคะ ในส่วนของปริญญาทางวิชาชีพนะคะ ก็จะเป็นปริญญาที่ได้รับการรับรอง แล้วจากสถาบันวิชาชีพก็คือครุสภา เป็นปริญญาที่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพ ได้รับการรับรองจากครุสภาเพื่อให้นักศึกษาที่ได้เรียนแล้วเนี่ยสามารถนำวุฒิการศึกษาไปยื่นขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษาได้นะคะ ทุกอย่างที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามมาตรฐานวิชาชีพของครุสภาที่กำหนดไว้นะคะ ในส่วนของอาจารย์ผู้สอนนะคะ อาจารย์ผู้สอนทุกท่านก็จะมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรในระดับอุดมศึกษา และเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพของครุสภานะคะ ทางคณะเรามีความพร้อมทั้งอาจารย์ที่มีคุณสมบัติที่มีคุณวุฒินะคะ และมีประสบการณ์ในการเรียนในการสอนนักศึกษาอย่างครบถ้วนทุกอย่างเป็นไปตามเกณฑ์ที่กระทรวงอวกำหนดและสถาบันวิชาชีพกำหนดนะคะ นอกจากนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าในคณะของเรานะคะ ก็จะมีความพร้อมทางกายภาพ มีห้องเรียน มีอุปกรณ์ มีสื่อการเรียนการสอนที่ครบครันนะคะ มีทั้งห้องประชุมใหญ่นะคะ ห้องสัมมนา และห้องปฏิบัติการสอน ในส่วนของการปฏิบัติการสอน นักศึกษามีมีห้องที่สามารถที่จะฝึกการสอนในระดับการศึกษาปฐมวัย และ สาขาวิชาเทคโนโลยีทางการศึกษา และสื่อสารการศึกษา นะคะ มีห้องปฏิบัติการ นอกจากนี้ก็ยังมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ภายในคณะ มีคลินิกวิจัย มีแหล่งเรียนรู้ มีห้องสมุดให้นักศึกษาได้ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ พร้อมกันนี้เนี่ยเราก็ยังจะมี เครือข่ายนะคะ คอมพิวเตอร์ มี Wi-Fi มีระบบคอมพิวเตอร์ภายในคณะที่สามารถให้นักศึกษาเนี่ย เชื่อมต่อและเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยได้เป็นอย่างดีนะคะ ทางคณะก็ต้องบอกว่ามีความพร้อมและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาเรียนในคณะอย่างมีความสุข ได้รับความรู้ที่ครบถ้วน มีความมั่นใจและมีความภาคภูมิใจที่ได้เรียนในคณะศึกษาศาสตร์ของเรานะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ อยากจะพบกับนักศึกษาในเร็ววันนะคะ เราจะได้มามาเรียนรู้ร่วมกัน มาใช้เวลาร่วมกันนะคะ เพื่อที่ให้นักศึกษาได้ประสบความสำเร็จตามสิ่งที่มุ่งหวัง อาจารย์ทุกท่านรอคอยอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ